สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็ไปที่นครศรีธรรมราชกันอีก อันนี้ก็เป็นเหรียญที่นะครับ มีชื่อนะ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองของท่าน เอาเรียกง่ายๆก็คือหลวงพ่อหนูจันทร์กันแล้วกันนะ ของอำเภอชะอวด ชะอวดก็คือนครศรีธรรมราชภาคใต้ของเรานะ วันนี้ก็มาแนะนำอีกเหรียญหนึ่งที่มีประสบการณ์ และก็เป็นเหรียญที่มีความนะ คนพื้นที่เนี่ยผมว่าตอนนี้กำลังหากันอยู่นะ แต่หาบางทีก็สภาพสวยๆนะ หรือหาบางทีก็หายากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้ว นี่เนี่ยผมบอกแล้วไงว่าบางทีเนี่ยเราเนี่ยนะ เรามัวแต่ไปหาพระที่มีราคาแพงๆมีโน่นนะ มีคนก็จะเอามาเพื่อหวังพัดไอ้เรื่องเกี่ยวกับราคาซื้อขายกันมากกว่าเรื่องพุทธคุณ แต่ละเลยไง สุดท้ายก็หลวงพ่อก็ไปอยู่ที่อื่นซะหมด คนต่างถิ่นหรือคนต่างพื้นที่ก็เอาไปหมด พอวันหนึ่งเอ้ยหลวงพ่อดีนะ เอาไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์เกิดอะไรพุทธคุณอย่างเงี้ย พอจะหาทีไม่มีละ ไม่มีละนะ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำ ถ้าเจอนะเพื่อนเก็บ เพื่อนเก็บนะ หลวงพ่อหนูจันทร์ ท่านเป็นเกจิใหญ่นะ เกจิดังนะ ทางภาคใต้ ทางนคร ทางอำเภอชะอวดเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องคุณงามความดีของท่าน ในเรื่องของวัตรปฏิบัตินะครับ ของท่าน ถือว่าเป็นพระที่มีคุณูปการกับพุทธศาสนา แล้วก็พุทธคุณูปการกับจังหวัดนครศรีธรรมราชมากมายนะ เป็นพระเกจิที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ เยอะแยะไปหมดนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆเจอ เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆไปที่ไหนให้นิมนต์ท่านกลับ นิมนต์ท่านกลับวัด นิมนต์ท่านกลับบ้าน แล้วใส่ห้อยติดตัว เพื่อนๆก็จะได้รับพุทธคุณจาก เหรียญของหลวงพ่อได้ นะ คือเหรียญรุ่นนี้ในการออกแบบนะ เห็นไหมเดี๋ยวนี้เห็นไหมเวลาเขาแกะยุคใหม่ๆชัดเจนหน้าตาหลวงพ่อคมชัด นะครับรูปลักษณ์ของเหรียญสวยงามหน้าตาคมกริบเลย นะ ถ้าเจอสภาพที่สวยอย่างนี้ เก็บเลยครับ นิมนต์กลับบ้าน นิมนต์กลับวัด นะ ราคาพอมันไม่แพงหลักพันเนี่ยผมว่าโอ้โหเอาไปเถอะ นะ พอรับได้รับซื้อไปเลยไอ้เช่าไปเลยเก็บไปเลยเพื่อนๆเจอที่ไหนให้เก็บ เพราะยิ่งนานวันเข้านานวันเข้ามันก็จะหาไม่มีแหละ นะ นานวันเข้านานวันเข้าก็หาไม่เจอแล้ว นะครับ ถ้าตัวนี้ไปเจอ นะให้เพื่อน นิมนต์ท่านกลับวัดเลย นะครับ โอเคก่อนที่จะไปดูรายละเอียดเหรียญของท่านเรามาคุยกันต่อ คลิปก่อนหน้านั้นนะผมเคยคุยกันแล้วเราเคยคุยกันในเรื่องของการทำทาน นะครับเราเรื่องของการทำทาน คลิปนั้นคือบอกกันว่าเวลาทำทานเรามีอยู่3การทำทานก็คือการทานด้วยวัตถุทานธรรมทานแล้วก็อภัยทาน นะวัตถุทานเราก็คุยกันไปแล้วล่ะว่า เวลาเราให้อะไรใครไปแล้วเนี่ยนะเราให้ทานเขาแม้แต่เงิน หรือว่าเสื้อผ้าของเก่าแล้วก็แล้วแต่เป็นวัตถุ คนรับเขาก็ภูมิใจคนให้ก็มีความสุขขึ้นสวรรค์ทันที นะ วันนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมทาน ธรรมะ แล้วก็ทาน ธรรมะก็คือการ บอกกล่าวบอกเล่า เอาสิ่งดีๆนะมาพูด มาแนะนำ นะ เช่นที่ผมทำกับเพื่อนๆอยู่ทุกวันเนี่ยทุกคลิปอ่ะนี่คือเขาเรียกว่าธรรมทานเหมือนกัน การได้แนะนำในสิ่งดีๆการได้พูดในสิ่งดีๆนะให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องผมเนี่ย ได้รับฟัง คือช่องผมไม่ได้เน้นว่าไอ้ผมจะต้องชี้ว่าพระผมต้องแท้พระผมต้องมีราคาเท่าโน้นเท่านี้ แต่ ช่องคลิปที่ผมทำเนี่ยนะช่องที่ผมทำและทำคลิปขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อการบอกว่านี่พระรุ่นนี้เป็นว่า ชื่ออะไร นะ ใครปลุกเสก พุทธคุณเป็นยังไง เพราะบางทีมันอาจจะไปเจอวัดพระที่เป็นหลวงพ่อประจำวัดจังหวัดท่านไงอำเภอท่านไงพื้นที่ของท่านไง พอท่านเห็นท่านไปเจอที่ไหนเวลาท่านไปเที่ยวหรือท่านจะไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เกิดไปเจอในแผงพระที่เขาเปิดขายกันนิมนต์ท่านกลับบ้านอย่างน้อยท่านก็ได้รู้นี่มานี่พระบ้านกูเว้ยเฮ้ยนี่พระบ้านฉันเว้ย นะเอาท่านกลับบ้าน เอาท่านกลับบ้าน เพื่อนๆก็จะได้สิ่งดีๆแล้ว สิ่งดีๆเอาไปห้อยติดคอเอาไปฝากลูกฝาก ญาติพี่น้องก็ได้เนี่ย ของดีนะครับ ดีกว่าท่านไปซื้อเหล้าซื้อของบุหรี่ไปถ้ากินเหล้าเมาเนี่ยเอาไปฝากนั่นผิดเอาพระเครื่องที่ดีๆอันนี้มนต์ท่านกลับไปเนี่ยไปฝากเพื่อน ฝากพี่ฝากน้อง ฝากญาติมิตรสหาย ก็จะเป็นสิ่งดีๆ นะ เพื่อนๆ นะครับเจอแล้วเอานิมนต์ท่านกลับนิมนต์ท่านกลับ วันนี้การทำทานที่ผมบอกก็คือการบอกกล่าวในสิ่งดีๆการเอาธรรมะมาบอกท่าน นะการถือศีลห้าการโน้นการนี้นะเอาธรรมะ นะการแนะนำการใช้ชีวิต ควรจะทำยังไง นี่นะครับคือสิ่งดีๆไง นี่เขาเรียกว่าธรรมทานการให้ทานแบบนี้ก็คือการแนะนำการพูดจาดีๆการ กล่าวในสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันได้รู้กัน นะครับ นี่เขาเรียกว่าธรรมทาน อันนี้ก็คือเป็นทานอีกแบบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย เราแนะนำแต่สิ่งดีๆเราให้แต่สิ่งดีๆกับเพื่อน ร่วมโลกของเราแล้วเนี่ย ถ้าคนไหนที่เขาเข้าใจและเขาเอาไปปฏิบัติ คนเหล่านั้นก็จะประสบแต่ความสุขความโชคดีในชีวิตของตัวเขาเอง นะครับ ก็จะประสบแต่ความสุขความโชคดีกับตัวเขาเอง เพราะสิ่งที่เอาไปมาพูดหรือสิ่งที่เขาให้ธรรมะหรือสิ่งที่เอามาให้สอนหรือเอามาบอกเนี่ย มันมีแต่ข้อปฏิบัติดีๆทั้งนั้นเลย อย่างการถือศีลห้าอย่างการใช้ชีวิตอย่างให้มีสติ การไม่เบียดเบียนกัน การยอมรับซึ่งกันและกันการให้เกียรติกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะ ฟังแล้วก็ นะถ้าเอาไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตของท่าน ผมเชื่อได้เลยนะครับว่ามันจะต้องมีประโยชน์และก็ทำให้ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านทุกคนมีความสุขแน่นอน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อเรื่อง อภัยทานนะครับเอาวันนี้ดูพระก่อนนะ ฮะเพื่อนๆดูนะเห็นไหม นะครับนี่เป็นรุ่นสองของหลวงพ่อหนูจันทร์นะครับ เพื่อนดูความสวยบูรณ์ดูความงามดูความแบบว่าเรียบร้อยเห็นไหม เหรียญสวยมากเหรียญสวยมาก นะครับเหรียญสวยมากเจอแบบนี้นิมนต์ท่านกลับวัดเลยนิมนต์ท่านกลับบ้านนะครับ รับรองว่า นะครับตอนนี้ราคาก็พันต้นๆก็ต่อไปอาจจะเป็นหลายพันนะเป็นหลายบาทนะเมื่อไม่มี ของแล้วเนี่ย demand supply มันนะครับ นะสายใต้นะครับสายนครนะสายชะอวดเนี่ยนครศรีธรรมราชนะครับเจอแล้วก็รีบนิมนต์ท่านเก็บเลย เจอแล้วเก็บเจอแล้วเก็บนะครับนิมนต์กลับวัดเลย นะเป็นพระดีนะครับเป็นพระดีแน่นอน โอเคเอาประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อในเรื่องของอภัยทาน เอาคลิปนี้ก่อนสวัสดีครับ